ท่านผู้ชมครับวันนี้คงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักลิซ่าหรือลลิษามโนบาลความจริงแล้วท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าผมเอาเรื่องนี้มาพูดอาจจะช้าไปแล้วมั้งเพราะว่าคนในสังคมพากันพูดเรื่องของลิซ่าลลิษามโนบาลเยอะมากมีวิทวิวาทะระหว่างคชามดดำกับหนุ่มกรรชัยซึ่งผมก็อ่านแล้วผมก็ติดตามตลอดเวลามีมากกว่านั้นเยอะแต่วันนี้ผมจะพูดถึงลลิษามโนบาลในฐานะที่เธอเป็นตัวอย่างของเด็กคนหนึ่งที่เดินเข้าไปสู่ความฝันด้วยตัวเองและผมก็จะอธิบายให้ฟังท่านผู้ชมครับว่าทำไมประเทศไทยถึงด้อยพัฒนามากในเรื่องของการใช้แนวรุกทางวัฒนธรรมไม่เหมือนเกาหลีทำไมเกาหลีถึงเจริญเติบโตถึงขนาดนี้มันมีนัยยะอยู่เยอะมีหลายตัวอย่างมีทั้งซีรีส์เกาหลีที่ผมจะพูดในวันนี้มีทั้งเรื่องจีนที่เลียนแบบเกาหลีและมีทั้งหลายๆเรื่องที่เราอาจจะไม่ได้คิดปรากฏว่ามันเกิดเป็นความจริงขึ้นมาแล้วทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสมีเรื่องเกาหลีที่เป็นซีรีส์เกาหลีชื่อแดจังกึมนะฮะแดจังกึมท่านผู้ชมที่เคยดูคงจำได้ชื่อภาษาไทยคือจอมนางแห่งวังหลวงท่านผู้ชมรู้ไหมว่าแดจังกึมนี่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมอาหารของเกาหลีออกไปสู่ทั่วโลกและก็ได้ผลมากแต่ถ้าเรามองย้อนกลับมาสักนิดหนึ่งเราถามตัวเราเองว่าระหว่างเนื้อย่างเกาหลีกับกิมจิเกาหลีเมื่อเทียบกับต้มยำกุ้งและผัดไทยเนี่ยใครดังกว่ากันต้มยำกุ้งกับผัดไทยดังกว่าดังกว่าเยอะเลยแต่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมถึงอาหารเกาหลีถึงกลายเป็นเรื่องที่อยู่ในช่วงเวลาที่สากลให้ความสนใจมากและนี่คือบริบทที่ผมจะพูดต่อจากเรื่องของลิซ่าลลิษามโนบาลเด็กตัวน้อยๆจากบุรีรัมย์ไปโด่งดังที่เกาหลีใต้ก้าวไกลไปเป็นไอดอลของคนทั่วโลกขอพูดถึงเรื่องที่เธอเพิ่งปล่อยอัลบั้มล่าสุดยอดวิวทะลุเจ็ดสิบล้านในวันแรกหนึ่งร้อยสามสิบล้านในสามวันแรกจากสถิติตัวนี้ทำให้ลิซ่าขึ้นแท่นศิลปินหญิงเดี่ยวที่มียอดวิวถึงสิบล้านเร็วที่สุดบน YouTube ใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงครึ่งสร้างสถิติใหม่ในเพลงมิวสิกวิดีโอเพลงแรกใน YouTube ที่มียอดวิวถึงห้าสิบล้านวิวในเวลาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงท่านผู้ชมครับประเด็นของลิซ่ายังมีอีกคนที่ไม่เคยลืมกำพืชตัวเองถึงแม้จะโด่งดังขนาดไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังท่านผู้ชมลิซ่าชื่อลลิษามโนบาลเธอมีชื่อเดิมเธอชื่อปราณปริยามโนบาลชื่อเล่นเธอชื่อลิซ่าชื่อเดิมท่านผู้ชมรู้ไหมว่าลิซ่าชื่ออะไรชื่อปอกแป๊กวันนี้เนี่ยเธอเพิ่งอายุยี่สิบสี่เองคนจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะมีคุณแม่เป็นชื่อจิตทิพย์คุณพ่อบุญธรรมชื่อมาโก้บรอยส์ชไวเลอร์เป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์เป็น Executive Chef ของโรงแรมเอเชียและโรงแรมโนโวเทลบางนาเธอจบมัธยมจากโรงเรียนประภามนตรีเป็นเด็กที่มีความสุขมากเพราะว่ามีแม่ที่รักลูกมากส่งเสริมลูกทุกอย่างและมีพ่อบุญธรรมที่รักลิซ่ามากแต่ท่านผู้ชมครับกว่าเธอจะกลายเป็นลิซ่าในวันนี้เนี่ยสิ่งที่ลิซ่ามี แล้วทุกคนเนี่ยต้องรู้และจำเอาไว้ คือมุมานะตั้งใจไม่ย่อท้อและมีการทุ่มเทเสียสละของครอบครัวในวัย สิบสี่ ปี เมื่อ สิบ ปีก่อนท่านผู้ชม เขาได้รับเลือกเป็นศิลปินฝึกหัด เป็นเด็กไทยคนแรกและคนเดียวที่ได้เดบิวต์ในค่ายยักษ์ใหญ่อย่างเช่น วาย จี Entertainment ท่านผู้ชมครับในเกาหลีนั้นมีค่าย Entertainment สาม ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ มีประกอบด้วย เอส เอ็ม Entertainment หรือ เอส เอ็ม Town เจ วาย พี Entertainment และที่ลิซ่าไปอยู่คือ วาย จี Entertainment ท่านผู้ชมครับ เด็กอายุ สิบสี่ ปีท่านผู้ชมลองหลับตาวาดภาพที่ลูกสาวท่าน หรือตัวท่านเองอายุ สิบสี่ ไปอยู่เกาหลีคนเดียว ตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี พูดเกาหลีก็ไม่ได้ ฝึกซ้อมในค่ายท่านผู้ชมวันละ สิบหก ชั่วโมงท่านผู้ชม ถ้าตัดเวลาขี้เวลาเยี่ยวเวลาอาบน้ำเวลาแปรงฟัน เวลาล้างหน้าไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าวันหนึ่งเธอคงนอนไม่ถึง หก ชั่วโมง แล้วชีวิตไม่มีอะไรเลยนอกจากฝึกซ้อม สิบหก ชั่วโมง สิบหก ชั่วโมง แข่งขันกับคนเก่งๆที่ถูกคัดเลือกมาหลายร้อยคนเพื่อขึ้นมาแถวหน้าได้ เธอต้องซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมตลอด ห้า ปีในค่ายจนสุดท้ายในที่สุดเธอก็เลยได้เป็นสมาชิกหนึ่งในสี่ของวง blackpink ของค่าย วาย จี ร่วมกับเจนนี่คิม จีซู และพักแชยองโรเซ่ ซึ่งเป็นคนเกาหลีใต้ทั้งนั้น แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเธอต้องถูกกดดันขนาดไหน คนไทย <coughs> คนเกาหลีใต้ไม่ชอบ blackpink ถ้าเป็นไปได้นะอาจจะต้องการคนเกาหลีใต้ทั้งหมด แต่เผอิญลิซ่ามีความสามารถเหนือกว่าคนอื่น คนเกาหลีใต้แอนตี้เธอคลิปต่างๆของเธอเนี่ยคนเกาหลีใต้แกล้งเธอกด dislike ไม่ชอบ คนเกาหลีใต้ข้อเท็จจริงเป็นข้อหนึ่งนี่คือข้อเท็จจริงที่ลิซ่าได้เจอมา นอกจากนั้นแล้วยังมีชาวเกาหลีใต้อีกกลุ่มหนึ่งที่ดูดูถูกเธอบนโลกออนไลน์ เข้ามาคอมเมนต์ด้วยข้อความที่เหยียดเชื้อชาติ มีหมดพอไม่มีเมคอัพแล้วหน้าเธอเหมือนคนรัสเซียเลย แล้วพอยิ่งผมสีเข้มๆและไม่มีเมคอัพหน้าเธอเหมือนหญิงไทยทั่วๆไปท่านผู้ชมรู้สึกยังไง ผู้หญิงไทยเมืองไทยรู้สึกยังไง อย่างน้อยที่สุดผมคนหนึ่งละเห็นว่าผู้หญิงไทยสวยที่สุดในโลก สวยกว่าผู้หญิงเกาหลีเยอะเพราะผู้หญิงเกาหลีเนี่ย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำจมูกทุกคน เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทำนมทุกคน แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ฉีดโบท็อกซ์ทุกคน แต่งตาทุกคน คอมเมนต์เช่นลิซ่าคนต่างชาติที่เข้ามาในเกาหลีใต้เพื่อหาเงิน เธอมาจากประเทศด้อยพัฒนาไม่เหมาะกับการอยู่ที่นี่ ไอ้ตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนผมไม่เชื่อนะ แต่เจ็ดปี เจ็ดปีที่ผ่านมาผมเริ่มเชื่อแล้วว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา แต่ท่านผู้ชมครับหนูลิซ่าผ่านมาได้ ได้รับคำชื่นชมเป็นที่ยอมรับทั่วโลก ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมว่าทำไมเด็กไทยที่เก่งขนาดนี้ มีความพิเศษ มีความมุมานะพยายามขนาดนี้ กลับไม่โด่งดังในประเทศไทย ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปดังที่เกาหลี ท่านผู้ชมเคยคิดไหมเพราะอะไร ผมว่าปัญหาอยู่ที่วิธีคิดของคนไทย mindset ที่ยังคับแคบ ตื้นเขิน หลงตัวเอง งานของไทยได้รับความนิยมส่วนใหญ่ท่านผู้ชมฟังแล้วอย่าเศร้านะครับ งานของคนไทยได้รับความนิยมส่วนใหญ่ เป็นเรื่องตลก เรื่องผี เรื่องกระเทยวนกันแสดงอยู่ไม่กี่คนดาราไทยมีผลงานไม่กี่เรื่องวันๆไม่ต้องทำอะไรเอาแต่แต่งชุดว่ายน้ำถ่ายรูปโชว์ตามโรงแรมสระว่ายน้ำริมหาดลงอินสตาแกรมแล้วสื่อหยิบเอามาลงรูปไลน์เนี่ยตัวดีเลยเอาลงมารูปชอบเหลือเกินคำว่าแซ่บมากแม่มีอยู่เท่านั้นไม่มีสาระมันเป็นเรื่องมังคุดจริงๆนะผู้ชมโคตรจะมังคุดเลยบางคนก็โชว์รูปแฟนอวดรวยปิดโรงหนังในอเมริกาโชว์รถหรูกระเป๋าแพงๆทำไมคนพวกนี้ไม่โชว์ผลงานเพราะไม่มีผลงานหาอะไรเลยถึงมีก็เทียบไม่ได้กับทางเกาหลีหลายคนใช้โซเชียลถ่ายรูปเซ็กซี่ลงอินสตาแกรมตัวเองโชว์ก้นโชว์นมอวดความร่ำรวยอวดไลฟ์สไตล์รถยนต์อาหารแพงๆกระเป๋าแพงๆนาฬิกาท่านผู้ชมครับลิซ่าไอดอลคนทั่วโลกคิดถึงลูกชิ้นปิ้งที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ท่านว่าคนคนนี้เนี่ยน่าเคารพจิตใจเขาไหมต่างกับอีพวกเนี้ยที่อาหารแพงๆกระเป๋าแพงๆนาฬิกากล้องถ่ายรูปโทรศัพท์ใหม่เครื่องหาดเรือยอชต์ที่เช่าเข้ามาแม่งโคตรไร้สาระเลยไม่มีแก่นสารเลยแม้แต่นิดเดียว